สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับใครที่กำลังมองหา YouTubepremium นะครับเริ่มต้นเพียง 19 บาทนะครับ1เดือนราคาเพียง 69 บาทต่อยูเมลเดิมแล้วก็มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติแล้วก็โปรโมชั่นมากมายนะครับเหมาใช้ราย 2 ปี 199 บาทตามเงื่อนไขของร้านนะครับมีฐานลูกค้ามากกว่า 35,000 คน แล้วก็มีแอปต่างๆ มากมาย เช่น Netflix แล้วก็ Disney ด้วยนะครับ แอปราคาถูกแอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @pandapm นะครับแคปหน้าจอมาจากช่องบวกวันใช้งาน YouTubepremium ไปเลย 3 วันนะครับแล้วก็มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะ ST LW RW เป็น top 10 ที่ผมคัดเข้ามานะครับ ที่ยังวิ่งโกงแล้วก็วิ่งเป็นม้าอยู่นะครับ ที่เหมาะกับ meta ปัจจุบันนะที่ตัว OVR 108 109 เข้ามาแล้ว ก็จะมีตัว 105 ถึง 106 นี่แหละ ที่ผมคัดเข้ามาปีกซ้ายขวาแล้วก็ ST เนี่ยที่ยังวิ่งเป็นม้าอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ 10 กันเลยนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ ตัวแรกนะครับอันดับ 10 ก็จะเป็นมาคัตตูรามกองหน้าของอินเตอร์มิลานนะครับ OVR 111 นะในหน้าเป็นเม็ดส้มเลยนะครับ พวกเม็ดส้มเนี่ยมันจะวิ่งเป็นม้าหมดนะครับ ตัวนี้ก็รูปร่างสูงใหญ่ 192 หนัก 80 ถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย4นะครับ พลังงานกำลังดีเลย 4.4.5 ดาว แล้วก็ skill move คือ 3 ดาวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่สามารถเรียน change ได้ก็สามารถถ้า skill ติดตัวก็คือสามารถตวัดชิ่งด้วยส้นได้ หรือว่ากดสับขาก็ได้นะครับ ตัวนี้ work rate ดีด้วยนะครับ work rate สูงต่ำแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยตัวละ1,000 M ค่อนข้างที่จะวิ่งเป็นม้า แล้วก็ตัวใหญ่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ใครที่งบน้อยๆผมว่าต้องจัดนะตัวละ1,000 M นะครับแล้วก็วิ่งโคตรโกงตัวใหญ่แล้วก็หาช่องดีด้วยนะครับก็แนะนำเป็นตัวแรกเลยสำหรับมาคัตตูรามยกให้เป็นอันดับ 10 ของการวิ่งเป็นม้าเลยนะครับส่วนอันดับ 9 ผมก็ยกให้เป็นวิกตอร์เคียวคิเลนนะตัวนี้เป็นกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับตัวนี้ถนัด 2 เท้ารูปร่างตัวใหญ่เหมือนตูรามเลยครับสูง 187 หนัก 90 นะถนัด 2 เท้าด้วยนะครับ skill move คือ 3 ดาว พลังงาน 5 ดาว แล้วก็ speed อะไรเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโกงแล้วครับราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,500นะเพิ่มอีกสัก 400M อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นตูรามเนี่ยตัวละพันแต่ถ้าเราเพิ่มอีก 400M เนี่ยเราก็จะได้ถนัด 2 เท้านะครับตัวนี้ก็พลังแฝงก็ไม่มีนะ work rate เป็นแบบสูงกลางเลยนะครับก็สามารถเลือกอันดับ 10 แล้วก็อันดับ 9 ได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโกง แล้วก็วิ่งเป็นม้า ลูกกาอากาศ แล้วก็ความไวในการวิ่งคือโคตรโกงนะครับก็ยกให้เป็นอันดับ 9 นะตอนนี้นะสำหรับวิกตอร์เคียวคิเลสนะครับส่วนอันดับ 8 ผมก็ยกให้ตัวหนึ่งเป็นตัวความไวสูง มีความพลิ้วถนัด 2 เท้าก็คือนิโกวิลเลียมนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นสายแบบพลิ้ว สามารถเล่นปีกซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ ด้วยตำแหน่งรองนะ คือสารพัดประโยชน์มาก LM RM LW RW คือซื้อมาตัวนี้คือจบเลยเล่นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายขวานะครับ ถ้าเรามีปีกซ้ายอยู่แล้ว ตัวนี้ก็สามารถโยกไปปีกขวาก็ได้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเยี่ยมคุ้ม speed อ่ะเปิดมาเยอะมาก 125 แล้วก็มีความคล่องตัวสูงมาก แล้วก็ถนัดสองเท้าด้วยเหมาะกับ meta ปัจจุบันนะครับ พลังงาน 4.5 ถ้าคิวคือ 4 ดาว แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่1,400แล้วก็พลังแฝงคือครบเลยนะครับในเรื่องของการยิงนะครับยิงโค้งเหนือชั้น แล้วก็ไซก้อยนะแล้วก็ข้อเสียเลยคือผมว่ามันบางเฉยๆนอกนั้นคือดีหมดเลย ในเรื่องของความไวความคล่องตัวนะครับเล่นง่ายๆนะครับแล้วก็สารพัดประโยชน์มากๆก็ยกให้เป็นนิโกวิลเลียมเนี่ยเป็นตัวสารพัดประโยชน์แล้วก็วิ่งเป็นม้าเป็นอันดับ 8 นะตอนนี้เลยนะสำหรับนิโกวิลเลียมนะครับส่วนอันดับ 7 ผมก็ยกให้เป็นลิวันโด นะตัวนี้เลยนะครับสามารถเล่น ST คู่ได้แต่จะไม่ได้ OVR ครับตัวเนี้ยมันจะข้อดีเลยคือยืน CM ฝั่งขวาคือโคตร meta แต่ถ้ายืน LW ผมว่าไม่ค่อยโกงนะครับต้องยืนหน้าคู่หรือว่า CM นะครับถ้ายืน CM อ่ะ OVR จะลดแค่ 2 แต่ถ้ายืน ST คู่อ่ะมันจะลดแค่ 4 นะครับตัวนี้ก็ยืนได้หมดใครที่ไม่เก็บ OVR ผมว่าไปเล่นหน้าคู่สบายนะครับเพราะว่า work rate เนี่ยเป็นแบบสูงต่ำนะครับค่อนข้างที่จะวิ่งเป็นม้าแล้วก็คมมากตัวนี้มีความคล่องตัวสูงแล้วลูกดื้อค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,000 M ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงมากๆ แล้วก็วิ่งโคตรไวแล้วก็ยิงโค้งอะไรเนี่ยโคตรคมเลยครับเป็นการยิงเท้าซ้ายนะถนัดเท้าซ้ายเท้าขวา4นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลย ก็ยกให้เป็นอันดับ 7สำหรับริวโดเหมาะกับคนที่เล่น 4 2 2 มากๆนะครับสำหรับริวโดนะครับส่วนอันดับ 6 ผมก็ยกให้เป็นเทอร์รี่องลีนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโกง speed เนี่ยยัง bug อยู่นะ 121นะครับการยิง 114 แล้วก็เลี้ยงบอล 112 ตัวรูปร่างคือสูงใหญ่สามารถเล่นปีกซ้ายหรือว่าหน้าคู่หน้าเดี่ยวได้หมดเลยตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับแล้วก็เท้าขวาคือคมมากๆเท้าซ้ายก็คมเหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 1,500ค่อนข้างเยอะคุ้มนะสำหรับ OVR 110 ได้ตัวโกงๆอย่างอองลีนะครับพลังแฝงคือครบเลยยิงกงยิงไกลยิงโค้งยิงไซด์ก้อยเหนือชั้นคือครบเลยนะครับ work rate เป็นแบบสูงกลางไส้ในเนี่ยผมว่าคมการยืนตำแหน่งของอองลีดี speed ดีแล้วก็ลูกดื้อเยอะด้วยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโกงสามารถใช้เป็นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองได้แบบสบายๆก็ยกให้เป็นอองลีตัวหิมะเนี่ยเป็นอันดับ 6 นะตอนนี้เลยนะครับส่วนอันดับ 5 นะผมก็ยกให้เป็นเอ็มบัปเป้นะราคามันอาจจะแพงนิดนึงแต่ตัวเนี้ย AI ดีแล้วก็โกงอยู่นะครับ work rate เป็นแบบสูงต่ำนะครับคือห้อยหน้าเลยนะครับเหมาะกับคนที่เล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวได้แบบสบายๆพลังแฝงก็ครบด้วยนะครับสำหรับการจบสกอร์นะครับรูปร่างเนี่ยจะเป็นแบบสายพิ้วเลยใครที่แบบไม่ชอบแบบตัวใหญ่ก็แนะนำเป็นเป้เลย แล้วก็เลี้ยงค่อนข้างจะติดเท้า แล้วก็เล่นง่ายล็อกซ้ายล็อกขวาคือบังคับตามนิ้วมากๆนะครับส่วนค่าพลังไส้ในเนี่ยเอ็มบัปเป้จุดเด่นเลยคือมันยืนตำแหน่งดี แล้วก็มีลูกดื้อแล้วก็วิ่งโกงนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่น แล้วก็เรื่องของ speed แล้วก็การจบสกอร์การเลี้ยงอ่ะเล่นได้แบบยาวๆประมาณ 2 เดือนไปเลยนะครับก็ยกให้เป็นเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นอันดับ 5 นะตอนนี้นะครับสำหรับความโกงนะครับส่วนอันดับ 4 ที่หลายๆ คนมองข้ามผมก็ยกให้เป็นลาเฟลเลอาหรือว่าไอเอเลียนนะครับตัวนี้คือวิ่งโคตรโกงนะครับตัวนี้ก็คือรูปร่างคือสูงใหญ่ลูกดื้อเยอะเล่นหน้าคู่ แล้วก็เล่นปีกซ้ายได้หมดเลยนะครับ LM ก็เล่นได้นะครับ speed 124 ยิง 108 แล้วก็การเลี้ยงบอล 117 ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ bug ที่สุดในเกมแล้วก็คืออยู่ในเกณฑ์ bug เลยนะครับพลังแฝงก็จะมีแค่ยิงโค้งเหนือชั้นนะครับแล้วก็ work rate คือกลางต่ำลูกดื้อคือโคตรเยอะราคาอยู่ที่ 1,700นะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยค่อนข้างที่จะโกงใครที่ใช้ไอเอเลียนหรือว่าเลเอาอยู่เนี่ยผมว่าเล่นโคตรมันแล้วก็ลูกดื้อเยอะเบียดกองหลังกระจุงกระจุยเลยนะครับก็แนะนำเป็นตัวเนี้ยเป็นอันดับ 4 นะตอนนี้นะครับสำหรับลาเฟลเลเอานะครับส่วนอันดับ 3 ผมก็ยกให้เป็นเดวิดชิโนล่าตัวหิมะนั่นเองราคาโคตรถูกตัวละ1,300นะตัวนี้สารพัดประโยชน์นะครับเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวปีกซ้าย CM กลาง CM ซ้ายขวาคือเล่นได้หมดตัวนี้คือถนัดสองเท้ารูปร่างคือสูงใหญ่อารมณ์เหมือนเลเอาเลยแต่ตัวเนี้ยจะยิงคมกว่านะครับแล้วก็สารพัดประโยชน์แล้วก็การจ่ายบอลก็ดีกว่าเลเอาด้วยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ bug มากๆครับตลอดกาลสำหรับในเกม FC Mobile นะครับพลังแฝงก็จะมีแค่ Playmaker เหนือชั้น Work Rate คือสูงกลางนะครับไส้ในอย่าไปดูเยอะครับเล่นในเกมคือวิ่งเป็นม้าแล้วก็ยิงโกงจัดๆเลยตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโกงนะครับแนะนำเลยใครที่งบน้อยๆพันต้นๆเนี่ยผมว่าต้องมีเดวิดชิโนล่าตัวหนึ่งละที่แบบเป็นตัวแบกในเกมได้แบบแน่นอนนะครับก็ยกให้เป็นชิโนล่าเนี่ยเป็นอันดับ3นะตอนนี้นะครับสำหรับความโกงนะครับส่วนอันดับ 2 ผมก็ยกให้เป็นมาโกฟาร์มบัตเทนตัวบลงดอ OVR 105นะตัวนี้โคตรโกงแต่ข้อเสียเลยคือให้เรายิงเต็มหลอดหรือว่ายิงแรงๆเนี่ยมันชอบเช็ดคานนะครับแต่เรื่องของความไวแล้วก็ลูกดื้อความบั๊กเนี่ยยังโกงอยู่นะปัจจุบันก็ยังไหวอยู่ถึงจะมีบาเทนตัวใหม่ตัวนี้ก็ยังโกงอยู่นะครับด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างจะสูงใหญ่นะครับถนัด2เท้านะครับแล้วก็ราคาเนี่ย1,600ผมว่าโคตรถูกนะสำหรับความโกงของบาเทนนะครับพลังแฝงก็จะมีแค่ยิงโค้งยิงไซก้อยหน้าเดี่ยวหน้าคู่เล่นได้หมดเลยแต่ผมว่าหน้าคู่คือโกงสุดนะครับสำหรับบาเทนนะครับก็แนะนำให้เป็นบาเทนเนี่ยอันดับ2นะตอนนี้เลยสำหรับความโกงนะครับลูกกาอากาศลูกภาคพื้นคือได้หมดเลยนะครับส่วนอันดับ1ที่ตัวแพงที่สุดแล้วผมก็ยกให้เป็น R9 นะครับตัวนี้ก็มีความบั๊กอยู่เล่นง่ายใครที่ไม่ชอบนักเตะตัวใหญ่ๆนะผมว่าเล่น R9 เนี่ยค่อนข้างเยียผิวแล้วก็ไว้ใจเรื่องการจบสกอร์เนี่ยคมกริบเลยนะครับพลังแฝงคือโคตรโกงพลังแฝงคือมีเลี้ยงเร็วไซก้อยแก้เกมกระดับล้ำหน้าแล้วก็ยิงโค้งนะครับราคาอยู่ที่ 4,000M คือเล่นได้แบบยาวๆถึง R9 ตัวใหม่มาตัวนี้ก็ยังไหวอยู่นะครับก็ถ้าเกิด R9 ตัวใหม่มาตัวนี้เหลือ 3,000 ผมมองว่าก็ยังคุ้มอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกง AI การหาช่องคือโคตรดีนะครับสำหรับคนที่แบบสายผิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอวิ่งได้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งโกงเหมือนกันแต่ไม่โกงเท่าบาสเทนเท่าชิโนล่าแล้วก็เท่าเลเอลอะไรพวกเนี้ยมันจะโกงกว่าในการวิ่งครับแต่ตัวเนี้ยบังคับง่ายมีความผิวที่สุดแล้วสำหรับR9 บอลงดอนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมยกให้เป็นอันดับ1นะตอนนี้นะสำหรับ105ถึง106สำหรับแนวรุก top 10นะครับโอเคครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ top 10นะครับที่วิ่งเป็นม้าแล้วก็ยังวิ่งโกงอยู่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ